ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าอาการก็คือถ้าเร่งสุดอะเสียงจะ มีเสียงช็อตแล้วก็ดับไปนะฮะ โอเค อันนี้ไม่มีเสียงช็อตแต่มีเสียงแบบฟึบแล้วก็ไปเลย โอเคครับผมนะฮะตัวนี้อาการนี้นะครับ สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง Marshall emberton เนาะนะฮะตัวนี้ส่งมาซ่อมเนาะ อันนี้กล่องน้อยไปหน่อยนะครับ แต่เวลากลับผมจะใส่กล่องใหญ่ๆให้นะครับเนาะใส่ bubble หนาๆนะครับเนาะผมก็กลัวมันจะมีปัญหานะครับตัวนี้คืออาการที่แจ้งมาก็คือเร่งแล้วดับนะครับเร่งเสียงแล้วดับ ตอนนี้ไม่ติดละ
แม้ว่าใจ รักสักเพียงใด
ไม่ติดละนะครับ
ต้องทำใจ
แต่ชาร์จได้อยู่นะ
พอไหวเราห่าง
นี่นะฮะอาการนี้นะครับ
ถึงแม้ว่าเธอ
นี่มีแบตแบบเกือบเต็มเลยนะ
รักสักเท่าไหร่
อีกขีดเดียวเต็มเลยนะ
อยากให้ตั้งใจ พอไหว เราต่าง
นี่นะครับ
ทั้งที่วันนี้
เอเบอร์ตัน
เราพร้อมทุกอย่าง แต่ตารางกันเราไว
โอเค
้
เชื่อมต่อแล้วนะครับ ไปลองเล่นเพลงดูนะครับ
อายุเธอ ยังไม่ถึง
นี่นะฮะ ก็ ลองตอนนี้ฟังประมาณสักครึ่งหนึ่งนะฮะ ยังได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเร่งเนาะเร่งสุดเลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าอาการก็คือถ้าเร่งสุดอะเสียงจะ มีเสียงช็อตแล้วก็ดับไปนะฮะ โอเค อันนี้ไม่มีเสียงช็อตแต่มีเสียงแบบฟึบแล้วก็ไปเลย โอเคครับผมนะฮะตัวนี้อาการนี้นะครับ
คิดถึงพี่น้องคอยโทรหา
จัดให้เลยนะครับ
ดูหน้าเฟซไม่ก็ inbox
ตัวนี้แท้นะครับ
5ไลน์ก็ไม่ว่าถ้าได้คุยกัน อายุเธอ ยังไม่ถึง17พี่ต้องยอมเจ็บแล้วเธอจ้า มีตัวอย่างให้ได้เห็นกับต เดี๋ยวพี่จะมาเซอร์ไพรส์
แท้นะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะนี่นะฮะดอกแท้นะ โอเค นี่นะฮะ
รอได้ไหม
ตัวนี้อาการก็คือที่เราเห็นเนาะที่เราเช็คกันเมื่อกี้เนาะคือฟังแบบประมาณสักครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยได้นะครับเปิดฟังได้ปกติเลย
อีก 2-3 ให้พี่นี้พ้นข้อสงสัย
แต่พอเร่งสุดเท่านั้นเนี่ยดับเลยนะครับโอเคนะครับ
อยากให้น้องตั้งใจเล่าเรียน ต่อไป20เมื่อไรคงได้รักกัน20เมื่อไรคงได้คบกัน
โอ้ย โอเคนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองดูก่อน ยังไงเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะตัวนี้เนาะจากใช้เวลาประมาณสัก30นาทีเนาะนะฮะก็เดี๋ยวเรามา เทสกันนะฮะ ตัวนี้อาการก็คือ เปิดระดับเนาะชาร์จกระแสแบบ กระแสไฟแบบไม่คงที่นะฮะชาร์จเข้าน้อย เดี๋ยวเราประกอบดีเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดดัง ต้องเร่งสุดนะฮะดูอาการนะครับ เบื้องต้นเราขอ test ชาร์จก่อนจะเปิด นะฮะ test ชาร์จ โอเคนี่นะฮะชาร์จวิ่งปกตินะครับ กระแสชาร์จมาแล้วนะครับนี่นะฮะกระแสชาร์จคงที่อยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับโอเคนี่นะฮะ โอเคนะครับมาตรฐานแล้วนะครับ นี่นะฮะคงที่เลยนะฮะจะไม่สวิงนะครับถ้ามันชาร์จไม่เข้าเนี่ยกระแสมันจะสวิงนะฮะขึ้นตกขึ้นตกนะฮะเนี่ยช่องหนึ่งนี้นะฮะ 1.5 แอมป์นะครับ คงที่นะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมต่อไปเดี๋ยวประกอบดีเลยแล้วก็เดี๋ยวลอง test เปิด สุดๆกันเลยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เนาะนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีลำโพง Marshall เนาะที่เข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้เนาะก็ ถ้ามีปัญหาเนาะแถวๆบ้านไม่มีที่ซ่อมนะไม่รู้จะไปที่ไหนหรือขี้เกียจออกไปอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยก็ส่งมานะครับที่ช่างโต้งนะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับราคาไม่แพงนะฮะราคาเบาๆนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราประกอบดีเลยนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง test แบบเสียงให้ดังที่สุดเลยนะครับเพราะว่าอาการนี้ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ามันแบบ คืออาการมันต้องเร่งระดับอะนะครับแต่เมื่อกี้เราลองแล้วของลูกค้าคือเร่งปุ๊บดับเลยนะครับแป๊บเดียวเนี่ยถ้าเราคิดว่าถ้าเราเปิดสักชั่วโมงนะฮะดูอาการ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยถ้ามันไม่มีอาการก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เรา test ชาร์จชาร์จอีกรอบนึงนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ นี่นะฮะ นี่นะกระแสชาร์จ คงที่เลยนะครับ 1.5 แอมป์นะครับ โอเคนะครับ เร่งเสียง นี่นะฮะเต็มเลยนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เพื่อความมั่นใจนะเดี๋ยวผมต้องเปิดทิ้งไว้ดูอาการสัก 2-3 ชั่วโมงเนาะถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวปิดเคสแล้วก็จัดส่งให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับให้เจ้าของเครื่องนะครับโอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับตัวลำโพง Marshall emberton นะครับที่ลูกค้าส่งมานะครับเนาะนี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ทดสอบชาร์จนะครับ เสียบสายชาร์จโอเคนะครับนี่นะฮะ สถานะชาร์จวิ่งปกตินะครับกระแสชาร์จ 1.5 แอมป์นะครับตัวนี้ได้มาตรฐานแล้วนะครับนี่นะฮะ โอเค นะครับอันที่2ก็คือเร่งเสียง นะครับ เร่งดังแล้วดับเนาะนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วอะนะครับ ผ่านครับนะฮะเพราะของลูกค้าตอนแรกมานี่คือเร่งแป๊บเดียวอ่ะเร่งปุ๊บดับปั๊บเลยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยสักชั่วโมงหนึ่งนะครับดูอาการเนาะถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวผมปิดเคสให้เนาะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ